สาแล้วเดี๋ยวถ้าเขาไฟมันไม่ติดกลายเป็นว่ากูไม่ได้เบรกอีก
ไฟเบรกเขาไม่สว่างแล้วก็ไม่เบรกใช่ไหม
ใช่บางทีพี่มองฝั่งเดียวอะรถคันหน้าแล้วถ้าไฟนั้นมันขาดอะแต่จริงๆเขาเบรกอยู่ตอนนั้นอะพี่ก็ชนเลยแล้ว
อืม
มันมีน็อตอีก
แล้วเวลาเห็นรถคันหน้าไม่ไฟเบรกไม่ติดรู้สึกแบบอึดอัดอะ <laughs> อึดอัดแทน <laughs> เขาจะรู้ไหมนะ
ตกลง
ว่าไฟเบรกเขาเสีย <laughs> ทีนี้พอมาเป็นรถตัวเองรู้สึกแบบไม่ดีเลยกระวนกระวาย
ตกลงจะเบรกหรือไม่เบรก
กูเปลี่ยนกันดีกว่าเพื่อความสบายใจ
นะเดี๋ยว ของเรามันอันนี้แค่นิดหน่อย
เออนี้ไม่มีผลไงพี่ก็เข้าใจว่ามันเป็นฝั่งนี้หรือไม่ก็ฝั่งโน้น ไม่คิดว่ามันจะบอกว่าไฟเบรกกระบะ
ไหนอะ
เอาแล้วไม่ดึงไอ้ปลั๊กนี่ออกเลยอะ เนี่ยมีน็อตอีกตัวหนึ่งเนี่ยไม่เห็นเหรอ
แล้วมีหลอดใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ไปดูกัน
อ๋อ
มีหลอดเปลี่ยนอ๋อต้องเอาไปเทียบ
โอ้ออมก็ไม่บอก
ก็บอกว่าเนี่ยดึงไปโอ้โหไปขันทำไมน็อตเนี่ย
เหรอ เอ
ออมก็ไม่บอกน
ไปเถียงใน
ไม่บอก
ะ
ช่าง
ได้ไงก็ดึงให้ดูอยู่ตะเกีย
ไปเถียงในช่างใหญ่วะ
ก็อ้อมยืนตรงนั้นมองเห็นนะพี่ยืนตรงนี้มันมองไม่เห็นไง
ก็นี่แหละบอกว่าดึงนี่จับอยู่ตรงนี้ก็ไปอะไรไปหาอะไรก็ไม่รู้ตะเกีย
ก็นึกว่ามันเป็นเหมือนรุ่นใหม่
มันเป็นเกลียวหรือมันเป็นเขี้ยวไม่รู้
นึกว่าเป็นเหมือนรุ่นอื่นแล้วต้อง ถอดไปทั้งชุดไง มันไม่อยาก
แต่หม้อน้ำอ่ะที่เปลี่ยนไปอ่ะไม่ได้เติมน้ำอีกเลยอ่ะ
เป็นไง น้ำมันลดไหมคันนี้
จนน่ากลัวไม่ลดเลยไง
เหรอ
ไม่ลดจนเอ๊ะ
ไม่รั่วแล้วไง
มันผิดปกติปะวะ <laughs> แล้วคิดในใจว่าโหแล้วกูปล่อย <laughs> หม้อน้ำเขานั้นแห้งขนาดนี้ก็กี่ปีวะ
หลอดกระติดเดียวของเรามีไหมเนี่ยดึงออกดิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะเหยียบนะ
หรือว่ามันหลวม
อ๋อกลัวมันไม่น่าหลวม ดูไส้มันก็น่าจะเห็นอยู่นะมัน
ไม่ติด ไม่ขึ้นเลยไฟไม่ ด้านล่างอ่ะติด
ติดครบ3หลอดหลอดที่4เนี่ยนะที่ไม่ ไส้มันก็ไม่
แต่หลอดนี้ไม่ติดนะ
ไม่ติดขยำดูดิ
แต่มองไม่ดูไม่ออกนะว่าไส้มันขาดไม่ขาดนะ
ขาด
ขาดเลย กระติดเดียว
ขาดอย่างเยอะเลย
<laughs> เรามีเปล่าไม่รู้
ผม
มีไหมของเรา
น่าจะเคยมีอยู่นะ
มันมีแต่ว่าเหมือนมันใหญ่อ่ะเห็น
นะ
ติด
เอองงมากติดนะทำไมมันว่าไม่ติด สีเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้
สีเดียวกันส้มเหมือนกัน
เดียวกันเพราะว่า
ไม่ใช่มัน เปียบเลยเหรอ
ไอ
มันอันเหมือนกันเปียบเลยเหรอ
ไอตัวนี้มันเป็นสีแดง
อ๋อกลัวเดี๋ยวมันจะต่างไม่สวย
แต่มันจะต่างกันก็ความสว่างของหลอดมันไม่เท่ากัน
นั่นน่ะสิมันจะแปลกๆไหมเดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้ลองเบรกไปเบรกอีกไหมทีนึงไหม
เราจะต้องเปลี่ยน
ไม่งั้นเปลี่ยนเป็น4หลอดเลยไง
สี่หลอดเลยแต่ดูเหมือนจะไม่พอนะออมเนาะ
มีครบปะ
ไม่รู้เหลือไอ้สามหลอดเลย
มีสามหลอดหนึ่งสองสาม
กลัวเฉดมันจะไม่เหมือนกันมันจะไปหลอกตามันจะไม่สวยป่ะ
สามหลอด
ก็สี่หลอดก็พอดีไง
ดีเลย
ลองดูเบรกดูดิ ไม่มี
ปิดไหมมีอย่างนี้ก็ได้
ลองเบรกก่อน
ยุงเยอะจัง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ถ่ายนี่ก่อน ปกติ
มันสว่างอยู่นะ
ดูสิ เออได้
ได้
เอาเลยเฉดเดียวกันอยู่
ทีนี้อีก ทางนี้ จำไม่ได้ละเดี๋ยวอันนี้โซนล่าง โซนล่างอย่างเดียวอันนี้โซนบน
เดี๋ยวนะพรุ่งนี้พี่มาทำอะไรวะ พรุ่งนี้ อ้าวพรุ่งนี้ว่าจะมาเปลี่ยนหลอดไฟเปล่าวะใช่ไหมเมื่อกี้ที่บอกอะ
แล้วก็ ถึงรอบถ่ายน้ำมันเครื่อง
ยังอีกสัก 2,000 โล
ยัง พรุ่งนี้ก็โอ้ยยังไม่ว่างหรอกมั้ง
เออตอนแรกว่าเราว่าจะมาเปลี่ยนตัว cable tie ให้พี่อะ
อ๋อได้
เออแล้วเดี๋ยวถึงรอบเปลี่ยนน้ำมันอะแล้วเดี๋ยวเอามาให้ไอ้นี่ เดี๋ยวเอามาให้ดูแล้วก็เปลี่ยนใหม่ แต่จำไม่ได้อะว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียวหรือว่าเออเหมือนคุณว่าเปลี่ยนอย่างเดียวเพราะว่าไม่มีเวลาป่ะวันนั้นอะ
ใช่
ไม่ทันป่ะ
ตามไม่ทันนะ รู เอารูอยู่ไหน หารูดูก่อน เอานี่ อีกนิดนึง
งั้นก็เดี๋ยวสั่งไอตัว ABS อะไอไฟแอร์แบ็กอะเออให้พี่แล้วกันแล้วเดี๋ยวพี่มารอบนั้นดีกว่า
แอร์แบ็ก อ่า
แต่ว่าอันเนี้ยรัดหาถ่ายหา cable tie รัดให้พี่ไม่รู้มันจะทำได้หรือเปล่า
ต้องเจาะรู
มันไม่มีรูคล้องมันไม่มีตัวคล้องตัวฐานเบาะมันออกมีไหม
ฐานมีแต่ว่าเราต้องเจาะรูไอ้ฐานเอกสีนั่น
ต้องเจาะรูให้มันอยู่ไง
งั้นเดี๋ยวรอทำรอบที่เอาไฟ
งั้นก็ได้ไงเพราะว่ามันต้องใช้สว่านเจาะ
แอร์แบ็กมาก็ได้ ตอนนี้ไม่ต้องล้างรถไปก่อนอายเขา <laughs> เพิ่งไปล้างมาเหมือนกันนะเนี่ยแม่งฝนตกอีกแหละอย่างเงี้ยแม่ง เออรอไปถึง2 อาทิตย์ค่อยล้างรอไปก่อนนะเดี๋ยวรอมาเปลี่ยน ABS แล้วก็มาล็อกเบาะมันก่อน
อ่ะอย่าลืมปิดตรงนี้ให้เขาดิ
วันนั้นไปเติมแก๊ส
ฮะ
ตรงสะพานกลับรถ ที่กลับรถ
เดินอ๋อตรงบางบ่อเหรอ
ทางนู้น ใช่ ได้น้ำมาขวดใหญ่
ใช่นี่ไง เติมมาสองรอบยังไม่เอาน้ำลงสักรอบอ่ะคนเด็กเติมมองหน้าแล้วอ่ะขี้เกียจเอาลง
อ้าว อ้าวแล้วไม่กินเหรอ
ทีหลังจะบอกมันว่าให้ไปไว้ที่บ่อแล้วไม่ไหวปีนไม่ไหวเหนื่อย เห็นแล้วก็ท้อ
แล้วไม่กินเหรอน้ำแก๊สเนี่ย
ฮะ
ไม่กินเหรอ
กิน กินแต่พี่ขี้เกียจเอาลงมันเหนื่อยมันต้องปีนล้อดันออกมาเนี่ยทีหลังเดี๋ยวจะบอกมันให้ไปใส่ในรถแล้ว
เออ
เช็คดึงง่าย พี่ก็ซื้อน้ำแบบนี้แหละกินไอ้ที่ว่าแพ็ค4แพ็ค100อ่ะ
นะ
แต่พอหมดนั่นแหละไอ้พวกนี้มันถึงจะได้ลงด้วยแต่พอแพ็คเดียวขี้เกียจแล้วเช้าเช้ามันตื่นสายใช่ไหมมันก็แบบไม่มีเวลา
จะเลยไม่เอาลงเลย
<laughs> สองของนี่เติมรอบสองแล้วนะรอบแรกไม่เอาลงเลย
ปิดท้าย
ปิดฝา จะเบรกให้ดู ง่าย
ติดอันนี้เบรกยัง
เบรกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมไฟเบรกตรงมันไม่แดงขึ้นมันไม่สว่างมันสว่างแค่รอบเดียวถูกป่ะเออนี่ เออโอเค
รอบสอง
อ่ะ
รอบแรกไม่ใคร
เฮ้ยหลอดมันมีหลอดเดียวใช่ป่ะ
อืม
โอเค เดี๋ยวระแวงนึกว่ามันหลอดดับหลอดนึงอะไรเงี้ยมีสอง กี่บาท